โอเคครับ วันนี้มากันในธีมของ ไอ ที Banking Sector ไอซ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่บอมสวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านครับ
ไอซ์เชิญเลย
ก็ <coughs> วันนี้มีเป็น Report Banking Sector นะครับก็ อันนี้จะพูดถึงธีมใหม่บ้างนะครับก็ ผมว่าหลายๆท่านน่าจะเห็นข่าวแล้วว่าของไทยเองเนี่ยเขากำลังเตรียมเป็นเหมือนพรบเนาะสำหรับ ให้ ทางแบงก์แล้วก็ telco เนี่ยมีส่วนร่วมรับผิดด้วยในกรณีที่ลูกค้าเนี่ยโดนมิจฉาชีพหลอกเงิน นะครับทางออนไลน์นะครับจากที่ เมื่อก่อนอาจจะเป็นลูกค้าแล้วต้องไปฟ้องเอานะตอนนี้จะมีเป็นพรบออกมาเลยว่าต้องมีมาตรการป้องกันหนึ่ง สอง สาม สี่ <coughs> นะครับถ้ามีไม่ครบเนี่ยธนาคารเองหรือว่า telco เองต้องเป็นคนที่รับผิดชอบค่าเสียหายให้กับทางลูกค้าที่โดนหลอกไป
อืม
นะครับก็คิดว่าธีมนี้อาจจะเป็นธีมใหม่สำหรับปีนี้นะก็คือเรื่อง Cybersecurity นะครับและแน่นอนว่ามันคือค่าใช้จ่ายสำหรับตัว Sector Bank นะครับที่ที่ต้องทำเนาะเพราะว่าเพื่อสร้างความเชื่อมั่นแล้วก็ช่วยปกป้อง ฐานเงินของลูกค้านะครับ ใน paper นี้จะมีด้วยกันสาม part <coughs> นะครับ part แรกเนี่ยก็คือเราพาไปดูฝั่งสิงคโปร์กับฝั่งเมืองนอกดูก่อนบ้างว่าว่าเป็นยังไงนะครับซึ่ง ตัวแบบที่เราจะใช้เนี่ยเชื่อว่าแม่แบบหลักๆก็น่าจะคล้ายๆกับที่สิงคโปร์เขาเพิ่ง อนุมัติไปอนุมัติใช้ไปเมื่อประมาณสักปลายปีที่แล้วนะครับ ใน part ของสิงคโปร์เนี่ยของเขาเนี่ยชื่อว่า Shared Responsibility Framework นะครับก็ชื่อก็ตรงตัวคือการแบ่งกันรับผิดชอบเนาะสำหรับ Framework ตรงนี้นะครับ Effective ไปแล้วเมื่อวันที่สิบหกธันวาที่ผ่านมานะครับ โดยเนื้อหาหลักๆเนี่ยเขาก็จะกำหนดให้ทางธนาคารนะครับแล้วก็ทาง telco เนี่ยมี มาตรการรองรับหรือป้องกันเนี่ยเพิ่มเติมนะครับมันก็มีมาตรการรายละเอียดอยู่ในอยู่ใน paper เรานะครับแต่ว่าโดยสรุปเนี่ยมาตรการส่วนใหญ่จะเป็นในเชิงลักษณะแจ้งเตือนแล้วก็ป้องกันนะครับเช่นต้องมี การแจ้งเตือนยี่สิบสี่ชั่วโมงถ้าเกิดพบธุรกรรมที่มันน่าสงสัยว่าอันนี้เคสเนี้ยน่าจะโดนหลอกก็แหละนะครับแม้ว่าลูกค้าเป็นคนโอนเงินเอาเองนะก็ก็ต้อง track ให้ได้ว่าการโอนเงินแบบนี้มันเป็นลักษณะที่ที่ผิดสังเกตนะครับแล้วก็มี เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนนะฮะหรือว่ามีระบบ Kill Switch ก็คือมีปุ่มที่ทำให้สามารถลูกค้าเนี่ยพอรู้ว่าโดนแล้วนะครับสามารถกดปุ่มเนี้ยปุ่มเดียวแล้วมันจะหยุด transaction ทั้งหมดได้นะซึ่งปัจจุบันน่าจะยังมีบ้างแล้วหรือยังไม่มีเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่คิดว่าธนาคารต้องไปลงทุนเพิ่มนะครับ ส่วนในฝั่ง telco ผมแตะนิดนึงแล้วกันก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เอส เอ็ม เอส เป็นหลักนะว่าเวลาการยิง เอส เอ็ม เอส เนี่ยเพื่อหลอกลวงอะไรพวกนี้นะครับหรือว่าเพราะผ่านเครือข่ายของเขาเนี่ยต้องมีระบบที่มันตรวจจับให้ได้ให้เร็วนะแล้วก็บล็อก เอส เอ็ม เอส พวกนี้ไม่ให้ไปถึงเหยื่อนะครับเพื่อที่เหยื่อจะได้ไม่โดนหลอกนะครับอันนี้คือภาพของทางสิงคโปร์นะฮะทีนี้เราก็ไปดูว่าจริงๆไม่ได้เป็นแค่ประเทศเดียวนะครับเราคิดว่าเทรนด์เนี้ยน่าจะเป็นเทรนด์ที่ worldwide เลยคือเป็นทั้งโลกนะครับเพราะว่า มี report หนึ่งน่าสนใจนะครับของ Integris นะครับก็เป็นเป็น business solution ที่อเมริกาก็บอกว่าไป survey ผู้บริหารแบงก์อเมริกามาเนี่ยก็พบว่า ในปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ทุกคนเนี่ยยกเรื่อง Cyber Security เนี่ยเป็น investment อันดับหนึ่งนะแล้วก็เป็น
สำคัญมาก
ภัยคุกคามหรือว่าเป็นเป็นการลงทุนเนี่ยที่เขามองเป็นธีมหลักๆเลยเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะมองเรื่องทำแอปพลิเคชันทำ service ทำหลังบ้านทำอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะปีนี้เป็นต้นไปเนี่ยเป็นปีที่แบงก์ ยู เอส เนี่ย shift focus มาที่ Cyber Security มากนะเพราะว่าทุกคนก็โดนโจมตีค่อนข้างเยอะนะสำหรับการโจรกรรมทางไซเบอร์นะครับก็เป็น area หนึ่งที่ธนาคารเนี่ยกำลังมุ่งมา improve อยู่ตรงนี้นะครับ part ที่สองนะครับมาดูที่ธนาคารไทยบ้างนะครับ ในฝั่งของไทยเองเนี่ยเราเชื่อว่าก็มีเหตุผลด้วยกันหลักๆสามข้อเหมือนกันนะที่แบงก์ไทยน่าจะ follow trend พวกนี้นะครับหนึ่งก็คือว่าสถิติอาชญากรรมทางไซเบอร์ของไทยเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเร็วมากจริงๆนะครับในปี สองสิบเอ็ดถึงสองสิบสี่เนี่ยเพิ่มขึ้นเกินสิบเท่าเป็นร้อยเท่าด้วยซ้ำนะครับ โดยเฉพาะในกลุ่มธนาคารเป็นกลุ่มที่มีเทรนด์เพิ่มขึ้นต่อเนื่องและเพิ่มขึ้นแบบเร่งตัวนะครับต้องบอกว่าในในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยกลุ่มที่โดนโจมตีเยอะเนี่ยคือเรื่องการศึกษากับกลุ่มภาครัฐ นะครับ การเงินก็เยอะนะครับแต่ว่าเพิ่งมาเยอะในช่วงปี สองสิบสามกับสองสิบสี่แล้วเยอะขึ้นเรื่อยๆในขณะที่กลุ่มอื่นเขาเริ่มลดลง ดังนั้นเนี่ยอันนี้เป็นข้อแรกที่คิดว่ากลุ่มธนาคารก็โดนโจมตีจากทางโจรกรรมทางไซเบอร์เนี่ยเยอะขึ้นนะครับก็เป็นแรงผลักดันหนึ่งที่ธนาคารเนี่ยก็ต้อง invest ตรงนี้เพิ่มนะครับอันที่สองก็คือว่า week หน้าเท่าที่ตามข่าวนะครับน่าจะมีการ เอาพรบเรื่อง share responsibility พวกนี้นะครับเข้าครม.นะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าลักษณะนะครับการรับผิดหรือว่าขั้นตอนต่างๆแล้วก็ระบบต่างๆที่ให้ลงทุนเพิ่มเนี่ยจะคล้ายๆกับสิงคโปร์นะครับอันนี้ก็เป็นข้อที่สองก็คือเดี๋ยวมันจะมีกฎหมายใหม่เข้ามาแล้วแหละนะครับก็ทำให้ธนาคารเองต้องลงทุนตรงนี้เพิ่มเติมเพื่อป้องกันลูกค้านะครับไม่ให้เกิดความสูญเสียขึ้นมานะครับ ส่วนสุดท้ายก็คือว่าเราไปดูตัวเลข investment ใน Cyber Security เนี่ยของประเทศไทยเนี่ยต่ำนะครับเมื่อเทียบกับประเทศอื่นนะอยู่แค่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นะครับประเทศอื่นเนี่ยอยู่กัน ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ใน corporate นะฮะดังนั้นเนี่ยก็มันก็ยัง under budget ไปอยู่นะครับดังนั้นก็มีโอกาสที่ budget ตรงนี้จะเพิ่มขึ้นในปีนี้เป็นต้นไปเพราะมันก็มี trigger ด้วยจำนวนสถิติทางอาชญากรรมที่มันเยอะขึ้นนะครับ วิ่งมาที่ตัวเลขนะครับ จะเราลองไปเก็บดูดูตัวเลข ไอ ที expense ของทั้ง sector ธนาคารนะครับ น่าเสียดายที่ธนาคารแต่ละแห่งเขาไม่ break down ให้แต่ว่ารวมๆ sector เนี่ยแบงก์ชาติมีให้ดูนะครับพบว่าตัวเลขการลงทุนใน ไอ ที เนี่ยโอ้มันเพิ่มขึ้นเร็วมากนะในช่วงปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเฉลี่ยไตรมาสละ หกถึงเจ็ดพัน ล้านนะครับแล้วก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเป็นไตรมาสละหมื่นกว่านะครับปีนี้นะปี สองสี่นะครับก็เฉลี่ยอยู่ที่ หมื่นสามพัน ถึง หมื่นห้าพัน ล้านและขึ้นมากว่าเท่าตัวนะสองเท่ากว่าในช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมานะครับเชื่อว่าเทรนด์นี้ยังไม่หยุดนะน่าจะไปต่อเพราะปีนี้มันมี catalyst ใหม่เข้ามาอีกที่ต้องทำเพิ่มนะครับ โอเปก เองก็เรามองว่า challenge มากขึ้นในปีนี้ที่จะลดลงได้นะครับแล้วก็ cost to income เองปีนี้จริงๆเรา forecast ว่าขึ้นอยู่แล้วนะจาก สี่สิบห้า เป็น สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับทีนี้พอมีอันนี้เข้ามาเพิ่มเติมมันก็ เพิ่มเติม downside risk กับประมาณการเข้ามาอีกหน่อยหนึ่งนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าผมเชื่อว่าตัวเลขพวกนี้ไม่เยอะนะเพราะเราลอง run ดูถ้าจาก ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเป็น ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อรายได้ มันเป็น downside risk ต่อ bottom line เนี่ยแค่ประมาณสัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองเต็มที่นะผมเชื่อว่า management ถ้าเขาต้อง invest ตรงนี้จริงๆเนี่ยมันก็มี room ส่วนอื่นที่อาจจะ saving เพิ่มเติมขึ้นมาเพื่อชดเชยผลกระทบตรงนี้เข้ามานะครับแต่อย่างไรก็ตามธีมเนี้ยมันคงทำให้ เอส จี แอนด์ เอ นะครับหรือ cost to income ในปีเนี้ยมันปรับลงได้ยากหรือว่าแทบเป็นไปไม่ได้นะครับ ดังนั้นโดยรวมภาพของ sector ก็ยังมองเป็น negative view เหมือนเดิมนะครับนอกจากเรื่องรายได้ไม่โตสินเชื่อโตช้าแล้วก็ความเสี่ยงเรื่อง asset quality แล้วเนี่ยเรื่องนี้เราก็มองว่าเป็นประเด็นลบอ่อนๆที่เข้ามาแล้วก็อาจจะเป็นที่พูดถึงกันต่อในช่วงสัปดาห์หน้าเป็นต้นไปที่หลังจากมันจะมีพรบตรงนี้เข้ามานะครับก็โน้ตว่าไม่ต้องกลัวจนเกินไปคือเท่าที่เราดูจาก example ต่างๆนะว่าเคสไหนธนาคารต้องรับผิดชอบมากเนี่ยคือไม่ได้ทุกเคสนะครับเพราะธนาคารมี system ตรงนี้ที่ที่มันลงไปแล้วแล้วมันมีการแจ้งเตือนตลอดเนี่ย อันนี้ก็จะทำให้ธนาคารไม่ต้องรับผิดชอบนะเพราะว่าเขาถือว่าเขามีระบบที่ที่มันแจ้งเตือนลูกค้าหรือว่ามีระบบพวกนี้ที่พร้อมอยู่แล้วนะครับก็เสียแค่ expense ที่ต้องลงระบบเพิ่มมากกว่านะครับเสริมนิดนึงแบงค์ที่มีขนาดเล็กผมเชื่อว่าจะเสียเปรียบนะเพราะว่าสเกลมันมันน้อยกว่านะครับเมื่อเทียบกับแบงค์ขนาดใหญ่ที่มีฐานลูกค้าเยอะกว่านะครับมีการลงทุนด้าน ไอ ที เนี่ยไปเยอะมากกว่าแล้วนะครับเพราะว่าระบบป้องกันเนี่ยทุกคนต้องมีเท่ากันหมดเนาะไม่ว่าคุณจะมีลูกค้าเยอะหรือลูกค้าน้อยนะครับดังนั้นเนี่ยแบงค์เล็กจะเสียเปรียบนิดนึงในเรื่องสเกลนะครับ
อืม
ก็โดยรวมประมาณเท่านี้ครับพี่บอม
ซึ่งจริงๆผมเสริมไอซ์ต่อนิดนึงนะว่าจริงๆจากชาร์ตแปดกับชาร์ตเก้าเนี่ยมันตีความมาได้เป็น เนี่ย คือถ้าจะให้มองนะสมมติผมผมตีความผมผมเป็นนักกลยุทธ์เนาะสมมติไอซ์เป็นนักวิเคราะห์พื้นฐานแล้วตีความเป็นแบบนี้เนี่ยผมว่าสไลด์เนี้ย
ครับ
ต้องซื้อ Bluebik นะ
อ๋อโอเค
<laughs> คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องอย่าลืมนะว่าบริษัทลูกของ Bluebik เนี่ยที่ชื่อว่า Bluebik Titan เนี่ยกับบริษัทลูกของ
ครับ
Beryl เอทเนี่ยที่ชื่อว่า Baycom เนี่ยนะครับก็มีการรับงานส่วนคือผมไม่ได้หมายความว่ารับงานทั้งหมดเพราะมันรับไม่ได้อยู่แล้วสเกลของแบงก์อย่างที่ไอซ์บอกเนี่ยโอ้โห ไอ ที expense เนี่ยโหล่อไปทีหนึ่งหมื่นห้าพันล้านอย่างเงี้ยถ้ามันเข้ามาในแง่ของ Beryl กับ Beryl Eight นะ ceiling เลยอะ แต่มันไม่ได้รับทั้งหมดมันมีคนจำกัดมันมีหลักสิบหลักร้อยแต่ว่าไอ้ไอ้สเกลงานของสองคนนี้นะครับทั้ง
อือฮึ
Titan Bluebik เนี่ยแล้วก็ทั้ง Baycom Beryl Eight เนี่ยถ้า enjoy กับ benefit ตรงนี้ซึ่งจริงๆผมเห็นด้วยนะว่ามันเป็นเทรนด์ว่าจริงๆคือจริงๆคือ Cybersecurity เนี่ยมันมาหลักๆเลยในช่วงของอเมริกาประมาณสี่ปีก่อนตอนปี สองพันยี่สิบสองพันยี่สิบเอ็ดอ่ะคุณไปดูหุ้น
ครับ
Cybersecurity ของอเมริกานะวิ่งกันทั้งแผงเลย นะครับแต่ของบ้านเราเนี่ยคือมันไม่ได้มีบริษัท listed จริงๆที่มันทำมันมีเพียงแค่บริษัท listed เนี่ยไป acquire บริษัทนอกตลาดมาซึ่งมันจะเป็น
อืม
scale เล็กอยู่นะครับซึ่งถ้ามันนับเข้ามาเนี่ยมันบวกนะแต่มันไม่ได้บวกเยอะหรอกแต่ถามว่าถ้านับในแง่ของ Cybersecurity เนี่ยผมเชื่อว่าไอ้สองบริษัทเนี้ยนะครับมีโอกาสที่จะรับงานเพิ่มเติมซึ่งถ้าเป็นสิ่งที่ไอซ์บอกนะว่ามันไม่ได้จบแค่นี้นะพี่บอมมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยดูจากชาร์ตเนี่ยมันค่อยๆเป็นลักษณะแบบ sideway up เลยนะ total OPEX ของเขาเนี่ยอันเนี้ยผมมองว่ามันมีโอกาสขึ้นต่อเนื่องนะครับไอซ์ครับไหนๆไอซ์พูดถึง ไอ ที แล้วแต่ว่าเราขอออกจาก ไอ ที Cybersecurity มาเป็น ไอ ที ของ Virtual Bank นิดนึงเพราะผมเข้าใจว่า
ครับ
Virtual Bank เนี่ยก็เรียกคุยแล้วก็กำลังจะเห็นภาพในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้เป็นต้นไป นะครับเอ่ออยากถามไอซ์นิดนึงครับว่าไอ้ Virtual Bank เนี่ยเอ่อแบงค์เนี่ยปีนี้นะครับไอซ์ได้มีการพูดคุยกับผู้บริหารไหม สามสี่ แบงค์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนที่เข้าได้หรือคนที่ไม่รู้ว่าผลจะเป็นยังไงนะแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยมันจะมี
อืม
additional OPEX ที่มันต้องเตรียมพร้อมสำหรับ Virtual Bank ไหมไอซ์
โอเค อ่าจริงๆเขา management น่ะก็ไม่ได้บอกตรงๆแบบนั้นนะว่าว่าปีนี้จะลงทุนเพื่อ
อืม
tackle กับการเข้ามาของ Virtual Bank นะครับแต่ว่าทุกคนในปีนี้ก็ก็อยู่ในโหมดที่ว่าก็จะปรับปรุงพวกฟีเจอร์ระบบต่างๆที่ที่เขามีอยู่แล้วเนาะ
อืม ใช่ ใช่
ให้ให้มันดีขึ้นให้มันมีฟีเจอร์ใหม่ๆเข้ามามากขึ้นคือซึ่งจริงๆก็มันมันจะเป็น expense ในช่วงแรกแหละแต่ว่าสิ่งที่เขามุ่งหวังก็คือเพื่อมันอาจจะมี cross selling opportunity มากขึ้น นะครับลูกค้าเข้าถึงสินเชื่อได้เร็วขึ้น ลดขั้นตอนหลังบ้านให้มากขึ้นอันนี้ยังเป็นอะไรที่ที่ธนาคารยัง invest ต่อนะครับแล้วก็ ไอ ที expense ก็ไม่ได้มีใครบอกว่าปีนี้ตั้งเป้าว่าจะลดนะก็ยังไม่ได้มีใครบอกแบบนั้นนะครับดูจาก survey ที่ผมอ่านเนี่ยแบงก์อื่นๆทั้งโลกเนี่ยก็เป็น
อืม
keyword เดียวกันหมดว่าไม่มีใครจะลด
ไปลดคนแทน ไปลดคนแต่ระบบไม่ลดเออ
ไอ ที expense ลง นะฮะดังนั้นก็การมาของ Virtual Bank มันคงทำให้ อ่าแบงก์เดิมเนาะต้องปรับตัวนะในเรื่องการให้บริการด้านออนไลน์นะครับเพราะว่าคู่แข่งมันเพิ่มเข้ามาแหละ
อืม
นะฮะดังนั้นเนี่ยก็คิดว่าทุกคนก็ยังอยู่ในโหมดที่ว่ายังต้องค่อยๆพัฒนาระบบตรงนี้เข้าไปอยู่ expense อาจจะไม่ได้เพิ่มขึ้นเยอะเหมือนช่วงเฟสแรกๆที่ลงทุนแต่ว่า
อืม
มันดูเหมือนน่าจะไม่ลงนะครับในปีนี้
อืมนะครับอ่ะอันนี้ก็คือตัวภาพใหญ่คร่าวๆนะครับถ้าใครสนใจนะครับเดี๋ยวพอดีไอซ์ต้องมีไปติดประชุมต่อนะครับก็เลยอาจจะ
ครับ
สรุปคร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะครับก็คือปีนี้แบงค์นะครับก็อาจจะเห็นเรื่องของ top line ที่อาจจะดูไม่ได้ดีมาก loan growth เหลือ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ bottom line ก็อาจจะมี cost ที่เพิ่มเติมมากขึ้น นะครับส่วนโชคดีนิดนึงก็คือตั้งสำรองตั้งสำรองไปเยอะแล้วแล้วหวังว่าการไม่ได้ปล่อย
ครับ อืม
loan ใหม่อาจจะทำให้ไม่ต้องมีการตั้งสำรองเพิ่มเติมมากขึ้นแล้วกันนะครับแต่ว่าแน่นอน cost บี โอ ที rate cut สองครั้งก็อาจจะเป็นตัวลบเพราะฉะนั้น net ออกมาแล้วรวมถึง ไอ เอส พี spending ที่ลดไม่ได้เนี่ยนะครับก็อาจจะทำให้เราสรุปว่าเรายังมีมุมมองเชิงลบสำหรับในฝั่งของกลุ่มธนาคารอยู่แต่ในระยะสั้นๆก็ต้องยอมรับตรงๆว่าดูเหมือนเป็นที่พักเงินสำหรับเอาตัว dividend yield เพื่ออุ่นใจก่อนนะครับก็มองเป็นประเด็นนั้นนะครับซึ่ง
ครับ
ไอซ์ ก็ยังมองเป็น เค ที บี ซึ่งจริงๆในช่วงที่ผ่านมา เค ที บี ก็ดูแข็งกว่าตลาดด้วยนะครับก็สรุปทั้งหมดประมาณนี้วันนี้ขอบคุณทาง ไอซ์ ครับ
ได้ครับขอบคุณครับ